เฮ้ยน้ำเพชรนี่มันซอมบี้นี่นะเฮ้ย ทุกคน เฮ้ยน้ำเพชร เขาหนีเราทุกคนเป็นซอมบี้กันหมดแล้วเธอหนีเรา น้ำเพชร
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่จิ๊บ
กินขนมเปล่า
โอ้ยนี่มันเยลลี่ลูกตา
ใช่เยลลี่ลูกตาดูสิ อร่อยด้วยนะกินปะ
ไม่เอาอ่ะพี่จิ๊บของปลอมเด็ก
โอ้โหทำมันกินของปลอมไม่ได้ ถ้าไม่กินงั้น เราอะไรเนี่ย ใส่ชุดสควิดเกมโอ้โหผู้เล่น456ชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาก็มันฮิตนี่นะพี่จิ๊บ
โอ้โห ไม่ลองเล่นสควิดเกมในชีวิตจริงเลยอะฮะ
ก็มันไม่มีให้เล่นนะ
เดี๋ยวพี่จะเป็นยองฮีเองยิงน้ำเพชรตุ้ม พี่ว่าเราไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่าอีก
เฮ้ยได้ดีกันไหมนี่อันนี้สนุกมากเลยนะ
ได้ไปดิ ขึ้นมาเลย
เราไม่จะขึ้นอันเดียว
มาเล่นสไลเดอร์กับพี่เรา ก่อนที่จะไปเล่นสควิดเกมมาเล่นสไลเดอร์ก่อนดีกว่า
นี่แหละ
พร้อมยังใครไปถึงก่อนชนะนะไปว้าว
ฮะ
เฮ้ย นี่มัน ผู้คุมในสควิดเกมนี่น้ำเพชร
ใช่พี่จิ๊บ
แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไม่ก็ง
หรือว่า
หรือว่า
เขาจะชวนเราไปเล่นเกม
เออจริงด้วย
ถ้าเล่นเกมนี้เราจะได้เงินเหมือนในหนังไหมคะ ไม่ตอบด้วยอ่ะ
เขาไม่ตอบอีกอ่ะ
จะไม่ตอบหน่อยเหรอคะ
เขาพูดภาษาเกาหลีเปล่า
อันยองฮาเซโยสารังอานิดา เขาไม่พูดกับเราเลยอ่ะน้ำเพชร นี่ขนาดพี่พูดภาษาเกาหลีแล้วนะเนี่ย ขอโทษนะคะอย่ากวางทางได้ไหมคะอย่างนั้นน่ะ เขาบอกว่าให้เราขยับไปทางนี้
ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าเขาจะเล่น
อ๋อเขาบายบาย เอ๊ะ หรือว่าให้เราไปทางนี้ตามไป ใช่โอ้เขาบอกว่าใช่ไปน้ำเพชรเราตามเขาไปกันดีกว่าไหม
ไป
ไปเลยค่ะนำ เฮ้ยน้ำเพชรดูสิมียองฮีด้วยอ่ะ
ใช่
สงสัยจะให้เรามาเล่นเกม A E I O U
A I O U
พี่จิ๊บชอบมากเลยแหละเกมเนี้ยน้องๆทางบ้านชอบเหมือนกันไหมคะถ้าชอบเหมือนกันนะคอมเมนต์ลงมาบอกหน่อยนะ
ค่ะ
เฮ้ยว่าแต่เล่นเราได้เงินไหมคะ
เฮ้ยได้เงินด้วยอ่ะ
ได้ด้วยอ่ะอุ้ยเราผู้เล่นคนอื่นนะคะมีไหมคะ มีคนเล่นกับเราด้วยอ่ะเราจะต้องล้มแล้วเป็นที่หนึ่งเพื่อคว้ารางวัลมาให้ได้
ใช่
แล้วเมื่อไหร่จะได้เริ่มเล่นนะคะ ได้เล
อ๋อ
ยทุกคน กดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆนะคะแล้วเราก็ไปเล่นเกมกัน
ใช่ค่ะ
แล้วเราต้องรอให้โกโกวาหันหน้ามาก่อนใช่ไหมคะ อ๋อ เฮ้ยน้ำเพชรนี่มันซอมบี้นี่นะเฮ้ย เฮ้ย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 เราไปชวนเพื่อนหนีกันดีกว่านี่มันซอมบี้อะผู้คุมคะผู้คุม เฮ้ยน้ำเพชรเฮ้ยเฮ้ยผู้คุมก็เป็นซอมบี้ซอมบี้ไปบอกเพื่อนหนีน้ำเพชรบอกเพื่อนหนี เธอหนีเราหนีเราทุกคนเป็นซอมบี้กันหมดแล้วเธอหนีเราเฮ้ยน้ำเพชรนี่ก็ซอมบี้ซอมบี้หมดเลยน้ำเพชรหนี เหนื่อย
พี่จิ๊บ
ซอมบี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย นั่นไง เหนื่อย
เฮ้ยเดี๋ยวมันทำอะไรกันอ่ะพี่จิ๊บ
ฮะ
มันทำอะไรกัน
สงสัย มันร้อนมั้งน้ำเพชร มันทำอย่างเงี้ย นั่นน่ะดิ ทำอะไรกันอ่ะ พี่ว่ามันไม่น่าจะร้อนแล้วนะเพราะมันทำอย่างเงี้ย เฮ้ยหรือว่า มันจะเป็นท่าของเผ่าพันธุ์มัน งั้นถ้าเราอยากจะรอดนะพี่ว่าเราต้องกลมกลืนไปกับพวกเขา
จริงด้วยพี่จิ๊บ
งั้นเราไปเนียนๆกับพวกเขาเลยดีไหม
โอเค
ไป เพชรเราต้องทำท่าซอมบี้ด้วยเขาจะได้รู้
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะกดกันเยอะๆนะกดกระดิ่งด้วย